สียใจแค่ไหน แต่ฉันก็ยินดี ยินดีที่ได้พบเจอ ยินดีที่เธอจาก ยินดีที่เธอสุขเสมอ เนี่ยกดไลค์กดแชร์มา2 วิ 3 วิ 4 วิ 5 วิ กดไลค์กดแชร์ให้เรียบร้อย จะไปไหนก็ไป ฝนตกหน่อย ตกนะฝนตก ฝนตกฝนตก ร้องเพลงนี้เดี๋ยวฝนตก เนี่ย ยุค 90 ฟังเพลงยุค 90 ไหม จะซื้อหนังสือเพลงไม่มีเวลาซื้อเลยไม่มีตังค์ซื้อหนังสือเพลงเลย เกียจจด อาจจะมีบางทีฉันดูสับสน มีใครบ้างไหมสักคน ยอมทนรับฟังเรื่องราว บ้านที่มี บางทีก็เหมือนไม่มี มันคือนรกอยู่ดี บางทีฉันก็ปวดร้าว เฝ้าอิจฉา ดูใครก็พร้อมครอบครัว ทำไมฉันมีแต่ตัว ว่ากลัวไม่รู้เรื่องราว รู้บ้างไหมในหัวใจ มันร้องหาใครสักคน คอยปรึกษาคอยเข้าใจ ไม่ขอมาก ไปกว่านี้18 ฝน18หนาวมันเล่าในใจสิ้นดี อย่าลืมฉันอย่าเดินหนี วันนี้หัวใจสับสน เกิดกำแพง กำแพงที่มองไม่เห็นปิดใจที่แสนจะชาเย็นเหมือนไม่มีจิตใจ เกิดปัญหา ปัญญาก็มีแค่นี้ ฝ่าฝนแดด18 ปี เป็นทางแยกอันตราย อาจจะเหมือน อนาคตฉันไม่มีครับ ใครๆก็มองไม่ดี แต่ใครจะรู้ข้างใน รู้ไหมในหัวใจ มันร้องหาใครสักคน คอยปรึกษาคอยเข้าใจ ไม่ขอมากไปกว่านี้ 18 ฝน 18 หนาว มันเร้าในใจสิ้นดี อย่าลืมฉันอย่าเดินหนี วันนี้ในใจสับสน รู้ไหมในหัวใจ มันร้องหาใครสักคน คอยปรึกษาคอยเข้าใจ ไม่ขอมากไปกว่านี้ 18 ฝน 18 หนาว มันเร้าในใจสิ้นดี อย่าลืมฉันอย่าเดินหนี วันนี้หัวใจสับสน รู้บ้างไหมในหัวใจ มันร้องหาใครสักคน คอยปรึกษาคอยเข้าใจ ไม่ขอมากไปกว่านี้ 18 ฝน 18 หนาว มันร้าวในใจสิ้นดี อย่าลืมฉันอย่าเดินหนี วันนี้หัวใจสับสน รู้บ้างไหมในหัวใจ มันร้องหาใครสักคน คอยปรึกษา